สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว iPhone 14 Pro Max วิธีการ เริ่มต้นเปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็ตัวนี้เป็น iPhone 14 Pro Max สีดำนะครับ สีก็จะออกสีดำด้าน ส่วนขอบก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเปิดเครื่อง เราก็จะเลือกเป็นภาษาไทย ถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตั้งค่าด้วยตนเอง เสร็จแล้วก็เลือก Wi-Fi นะครับ เพื่อในการเชื่อมต่อ เลือกดำเนินการต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการสแกนใบหน้านะครับ เราก็ หันซ้ายหันขวาขึ้นลง ส่วนตัวนี้เลือกไม่ใช้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ อัปโหลดข้อมูลนะครับ โดยผมจะสำรองข้อมูลไว้แล้ว เราก็เลือกกู้ข้อมูลจาก iCloud นะครับ เราก็จะใส่รหัส ID iCloud ที่เราได้ใช้ iPhone เครื่องเก่า หากท่านใดที่ไม่เคยใช้ iPhone มาก่อน ก็จะไม่มีข้อมูลก็สามารถเลือกไม่โอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ หลังจากนั้นจะส่งรหัสมาที่ เบอร์โทรเครื่องเก่านะครับ เราก็เอารหัสตัวนั้นใส่เข้าไป เลือกกดยอมรับได้เลยครับ ก็จะเป็นการเลือกสำรองข้อมูลนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำการสำรองข้อมูลไว้ก่อนแล้ว เราถึงได้ ใช้หมวดนี้ในการสำรองข้อมูลเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ ในหัวข้อนี้สามารถตั้งค่าภายหลังได้ คุยกับ Siri ก็สามารถตั้งค่าภายหลังได้ หรือจะ ดำเนินการให้แล้วเสร็จทีเดียวเลยก็ได้ ก็เลือกไม่ใช้ตอนนี้ เลือกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการกู้คืนข้อมูลจาก iCloud นะครับ จากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ ข้อมูลก็จะมาทั้งหมด เมื่อเสร็จแล้ว ข้อมูล ก็จะมาอยู่ในเครื่องใหม่ ทั้งหมดนะครับ รวมถึงแอป ก็ดำเนินการโหลดให้ทั้งหมด ก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับ หัวชาร์จ รุ่นใหม่จะมีกำลังวัตต์ 20 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดเป็น iPhone รุ่นเก่า ถ้ากำลังวัตต์ไม่ถึงก็จะทำให้การชาร์จนั้นช้า เพราะนั้นแนะนำให้ซื้อของใหม่จะดีกว่านะครับ เพื่อให้เหมาะสมก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นอันจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ